สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเช้าวันที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่าสิงหาปฏิรูปแบบปฏิวัติโดยมีรายละเอียดแบบนี้นะครับบอกว่าเห็นไหมไอตัวอยู่เบื้องหลังขบวนการสามนิ้วที่ใช้นักศึกษาเป็นเครื่องมือล้มสถาบันกษัตริย์ในที่สุดมันก็โผล่หัวออกมาให้เห็นอีกหนึ่งตัวจนได้จากคาร์ม็อบวันอาทิตย์ปิยบุตรแสงกนกกุลตัวอยู่ฝรั่งเศสโพสต์เฟซสั่งการสาวกผมนำมาให้ดูเมื่อวานเพื่อต่อเนื่องที่จะคุยวันนี้รีรันอีกสักรอบปิยบุตรแสงกนกกุลปฏิรูปแบบปฏิวัติทำข้อเสนอให้ราคาให้ radical ที่สุดก้าวหน้าที่สุดไต่เพดานให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ภายใต้ระบบที่เป็นอยู่ยกระดับให้ข้อเสนอนี้เป็นข้อเสนอขั้นต่ำที่เราจะไม่ถอยไปมากกว่านี้หากข้อเสนอนี้ไม่ได้รับการตอบสนองสถานการณ์จะสุกงอมจนลื่นไถลให้ปฏิรูปกลายเป็นปฏิวัตินี่คือปฏิรูปแบบปฏิวัติ radical คือเป้าหมายสูงสุดที่ปิยบุตรสั่งการ radical คือต้องใช้ความรุนแรงขั้นสูงเปลี่ยนแปลงระบบการเมืองเศรษฐกิจสังคมประเทศทั้งหมด พุ่งสู่เป้าหมายสุดท้ายขุดรากถอนโคนระบบกษัตริย์โพสต์แรกปิยบุตรชี้นำหัวข้อหลักไปแล้วเมื่อวานคือสามสิงหาหกสี่โพสต์ขยายถึงห้าแนวทางขั้นตอนปฏิบัติต่อจะบอกว่านี่พินัยกรรมสั่งเสียสุดท้ายเป็นอนันตริยกรรมของปิยบุตรก็คงไม่ผิดมันยาวมากคลิกไปที่เว็บไซต์ไทยโพสต์อ่านฉบับเต็มก็ได้ผมนำมาเป็นกระสายเพื่อการคุยบางตอนเท่านั้นสองโพสต์สองวันติดของปิยบุตรเป็นอันสิ้นสงสัยว่าใครคือหนึ่งในหลังหลืบฉากขบวนการล้มชาติล้างสถาบัน มัก ซิมิเลียง รอบรอแบสปีแยร์นักกฎหมายผู้มีบทบาทชี้นำทางการปฏิวัติฝรั่งเศสลูกพี่แชงซุสแผนสู่การเข้ายึดอำนาจประเทศขุดรากถอนโคนล้มระบบกษัตริย์ ที่ รอแปสปีแยร์ทำเป็นขั้นเป็นตอนก็คืออาศัยช่องกฎหมายและใช้ระบบสภาเป็นตัวขับเคลื่อนกลไก แล้วค่อยบีบและขยับเงื่อนไขขึ้นไปทีละขั้นเผอิญช่วงนั้นเศรษฐกิจตกต่ำผู้คนลำบากทั้งชนชั้นเบื้องบนของฝรั่งเศสไม่สอดส่องดูแลทุกสุขประชาชนเท่าที่ควรจึงเป็นช่องให้รอแบสปีแยร์ปลุกเร้ามอมเมาข่าวสารกับประชาชนได้สุกงอมยิ่งขึ้นนำสู่การลุกฮือที่เรียกว่าปฏิวัติฝรั่งเศสในที่สุดจับพระเจ้าหลุยที่สิบหกขุนนางนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามบั่นคอด้วยกิโยตินทั้งหมดแต่สุดท้ายทั้งรอแบสปีแยร์ทั้งแซงชุสเมื่ออำนาจถึงมือสิทธิเสรีภาพเสมอภาคภราดรภาพก็เปลี่ยนเป็นเผด็จการบ้าคลั่ง ใครเห็นต่างจับยัดกิโยตินบั่นหัวหมด บทจบในชีวิตจริงทั้งลูกพี่และมือขวารอแบสปีแยร์และแชงจุสก็ถูกกำย้อนสนองประชาชนจับไปบั่นคอด้วยกิโยตินกลางกรุงปารีสนี่ห้าข้อสั่งการของปิยบุตรเหมือนแกะพิมพ์เขียวปฏิวัติฝรั่งเศสของโรแบสปีแยร์ทั้งรุ่นจะสรุปตามปิยบุตรโพสต์มาพอให้เห็นตัวเห็นหางเห็นหัวดังนี้เริ่มจากคำปรารภความเพื่อมิให้ความเพียรพยายามของเยาวชนอนาคตของชาติและกลุ่มราษฎรเสียเปล่าไปและเพื่อให้การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เกิดขึ้นให้จงได้ผมมีข้อวิเคราะห์ห้าข้อห้าข้อต่อขบวนการปฏิรูปสถาบันดังนี้ภารกิจสำคัญของนักต่อสู้การเมืองก็คือแปลงเอายุทธศาสตร์ใหญ่ให้กลายเป็นข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมและคิดค้นแผนการและวิธีการปฏิบัติที่จะทำให้ข้อเสนอเหล่านั้นเกิดได้จริง วิธีการหนึ่งก็คือนำข้อเสนอต่างๆเกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์มาแปลงเป็นร่างรัฐธรรมนูญและร่างพระราชบัญญัติท่ามกลางข้อเสนอปฏิรูปสถาบันกษัตริย์หลากหลายประเด็นบางประเด็นต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญบางประเด็นต้องแก้ไขพระราชบัญญัติบางประเด็นต้องปรับเปลี่ยนธรรมเนียมปฏิบัติและบางประเด็นก็เปลี่ยนพฤติกรรมของคนหรือองค์กรแต่หากนำมาข้อเสนอมายกร่างเป็นกฎหมายและรณรงค์ทั่วประเทศอย่างน้อยข้อเสนอนั้นก็จะอยู่ในสถานะพร้อมใช้และรอสถานการณ์ที่สุกงอมเพียงพอมาถึงผมจึงขอใช้โอกาสนี้นำเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมหมวดสองพระมหากษัตริย์พร้อมกับคำอธิบายต่อสาธารณะเพื่อใช้เป็นประโยชน์ในการรณรงค์ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ต่อไป การรณรงค์เรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ครั้งนี้เป็นการรณรงค์แบบปฏิรูปกล่าวคือยืนยันว่าประเทศไทยยังคงมีรูปแบบของราชอาณาจักรไม่ใช่สาธารณรัฐประเทศไทยยังคงมีประมุขของรัฐเป็นกษัตริย์ที่สืบทอดทางสายโลหิตระบอบที่เป็นอยู่รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ และกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องเราต้องควานหาช่องทางจากรัฐธรรมนูญและกฎหมายต่างๆเท่าที่มีอยู่เหล่านี้ และใช้มันเพื่อผลักดันข้อเสนอที่ก้าวหน้าที่สุดของเราให้เข้าไปอยู่ในพื้นที่ทางการพื้นที่ทางอำนาจรัฐพร้อมสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับผู้รณรงค์และผู้สนับสนุน หากปฏิบัติการเช่นนี้ได้เราก็จะได้สองสิ่งไปพร้อมกันนี่ปิยบุตรย้ำสิ่งแรกข้อเสนอเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์กลายเป็นประเด็นสาธารณะเข้าไปอยู่ในแดนอำนาจรัฐอยู่ในสถานะพร้อมใช้รอให้องค์กรผู้มีอำนาจรัฐยินยอมใช้อำนาจรัฐเปลี่ยนข้อเสนอของเราให้กลายเป็นผลสำเร็จสิ่งที่สองข้อเสนอเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์กลายเป็นเรื่องปกติสามารถรณรงค์ได้ปลอดภัยและอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายเป็นการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญคนที่เห็นด้วยที่ยังกลัวก็จะคลายความกลัวพร้อมเข้าร่วมรณรงค์มากขึ้นเสนอให้ฝ่ายสนับสนุนตั้งคณะกรรมการรณรงค์การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เพื่อเดินสายรณรงค์ทั่วประเทศ ข้อที่สามนี้ปิยบุตรขยายยุทธกลยุทธกลวิธีล้มสถาบันกษัตริย์ต่อจากโพสต์แรกคือให้ยกระดับข้อเสนอการปฏิรูปกษัตริย์ให้เป็นการปฏิรูปแบบปฏิวัติแม้ข้อเสนอนี้คือปฏิรูปไม่ใช่ปฏิวัติแต่เราต้องพึงระลึกไว้เสมอว่าการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ครั้งนี้ไม่ใช่งานจำพวกปฏิรูปแบบปฏิรูปนิยมแต่มันคือปฏิรูปแบบปฏิวัติในทางรูปแบบก็คือการปฏิรูปไม่ได้ล้มล้างสถาบันกษัตริย์ขีดเส้นยืนยันว่ายังรักษาสถาบันกษัตริย์ไว้ต่อไปแต่ในเนื้อหาก็คือการปฏิวัติเพราะเป็นเนื้อหาการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ที่ก้าวหน้าที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ภายใต้ระบอบนี้ปฏิรูปแบบปฏิวัติจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรายกระดับข้อเสนอเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นี้ให้เป็นข้อเสนอขั้นต่ำหมายความว่าข้อเสนอทั้งหมดก็เพื่อรักษาสถาบันกษัตริย์เอาไว้ในระบอบประชาธิปไตยไม่สามารถถอยหรือลดไปกว่านี้ได้หากไม่รับข้อเสนอเหล่านี้ด้วยสถานการณ์แบบที่เป็นอยู่ให้ประชาชนก้าวรุดหน้ามากขึ้นก็จะโหมเร่งให้รุดหน้ามากขึ้นสุกงอมเพียงพอจนปฏิรูปกลายเป็นปฏิวัติทำข้อเสนอให้ราดิคัลที่สุดก้าวหน้าที่สุดไต่เพดานให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ภายใต้ระบอบที่เป็นอยู่แม้ไปเยี่ยมเมียแหม่มแป๊บเดียวกระฉูดเลยนะคิดว่าคนไทยมันโง่คิดไม่ถึงตามไม่ทันมึงเลยอย่างนั้นละสิเนี่ยแล้วยังกระฉูดต่อไปเป็นข้อสี่อีกสร้างมิตรสร้างแนวร่วมโดยนำเอาสามข้อเรียกร้องมาผูกผูกมัดรวมกันหนึ่งประยุทธ์ออกไปสองทำรัฐธรรมนูญใหม่ของประชาชนสามปฏิรูปสถาบันกษัตริย์แบบที่สามเอาทั้งสามข้อแต่กินข้าวทีละคำไล่จากข้อหนึ่งไปก่อนกระฉูดเสร็จก็เช็ดกับหัวตัวเองต่อผมจึงค่อนข้างมั่นใจณเวลานี้คนที่เข้าร่วมการชุมนุมทั้งหมดคนที่สนับสนุนการชุมนุมของราษฎรทั้งหมดไม่ว่าจะมีความคิดเรื่องยุทธวิธีแบบแรกแบบสองแบบสามหรือแบบสี่ทั้งหมดล้วนแล้วแต่เห็นประเด็นปัญหาเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์และเห็นด้วยกับข้อสามทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าจะพูดหรือไม่เอาเท่านี้พอขืนหยิบมาเล่าต่ออ้วกแตกแน่ก็เป็นอันรู้แจ้งแดงชัดกันแล้วตอนนี้ว่าไอ้โม่งแดงที่คอยแยงตูดสามนิ้วคือใครเห็นบอกจะกลับกันยาในขณะที่ธนาธรสิบแปดสิงหาจะบินจากกรุงเทพไปลงดูไบจากดูไบไปเจนีวานั่งรถไฟปรี๊ดเดียวก็ถึงปารีสขากลับจากหน้าตั๋วระบุว่าจากดูไบดูไบ ไปลงภูเก็ตยี่สิบเอ็ดกันยากรุงเทพดูไบฝรั่งเศสสรุปแล้วต้นทางกลางทางปลายทางของรูทล่มชาติบรรจบที่นายสถานีชื่อโทนาบใช่หรือไม่ใครรู้บอกที นี่เป็นสิ่งที่ทางด้านคุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่น่าคิดนะครับคุณผู้ชมครับกับความคิด การเดินหน้าของนายปิยบุตรแสงกนกกุลครับ